ที่จังหวัดสตูลมีอสม.เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนโควิด 1 วันนะครับ ซึ่งทางการแพทย์ก็จะเร่งตรวจสอบหาสาเหตุว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ครับ นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมทีมแพทย์เข้าให้กำลังใจญาติของนางอรวรรณสหาบอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในเขตเทศบาลเมืองสตูลที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้ หลังฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไปเพียงวันเดียวนะครับ และอยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ ขณะที่ประกันสังคมจังหวัดสตูลระบุว่าเนื่องจากผู้เสียชีวิตมีประกันสังคมนะครับจึงจะได้รับเงินช่วยเหลือและค่าทำศพรวมกว่า 200,000 บาท ส่วนที่จังหวัดกระบี่นายอนุวัฒน์ หมวดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับบุคลากรด้านสาธารณสุข เข้าไปติดตามการปรับปรุงศูนย์กีฬานะครับภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ซึ่งเตรียมเปิดเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 4 รองรับผู้ป่วยโควิด 400 เตียง หลังสถานการณ์โควิดของจังหวัดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มต่อเนื่องทำให้เตียงรักษาไม่เพียงพอแม้ว่าจะเปิดโรงพยาบาลสนามไปถึง 3 แห่งแล้วก่อนหน้านี้ครับ